มื้อนี้มีลาบหมูมาสู่พี่สู่น้องกินจ้า ลาบหมู ผัก หมากลิ้นฟ้า ผักสลัด บักแตง บักถั่ว ถั่วฝักยาว ผักแกล้มจ้า มื้อนี้ก็อาหารยายไปตลาดมา ก็เลยซื้อลาบหมูมาสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง ป้าก็มาเฮ็ดเองเด้ ป้าเฮ็ดเอง คั่วข้าวคั่วบ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดบ้านบ้านแบบสูตรยายเรียน ต้มหนังหมู หมูสับสับแล้วก็ยายก็มาคั่วให้มันสุกๆ แล้วก็มาลาบจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ผักแกล้มก็มีหลายอย่างแซ่บๆค่ะจ้าพี่น้องช่วยกันที่บ้าน